เฮ้ย โอ้ my god สองแสน sub แล้วเรายังไม่เคยที่จะซื้อผลเป็นของตัวเองสักทีเลยนะ ทุกครั้งก็เปย์ทำคลิปเปย์ให้สาวให้แฟนให้คนนั้นคนนี้ คนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นก็อย่างเดียวเลยเนาะโอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็ทำการต้องซื้อผลนั่นแหละนะครับผมด้วยระบบใหม่นะครับผมคือระบบกิฟต์นั่นเองนะครับผมวันนี้เนี่ยผมน่าจะจัดเป็นอาด้านของผลปีศาจที่ชื่อว่าไอ้นะครับน้ำแข็งผมยังไม่มีเนาะเออน้ำแข็งผมยังไม่มีนะครับผมผมก็จะซื้อผลไอซ์แล้วกันสำหรับในวันนี้นะครับผมโอเคนะครับผมก่อนจะดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ผมด้วยกันนะครับผมคลิปนี้แจกโยรูดีไหมไม่แจกดีกว่าเออถ้าเกิดว่าอยากให้ผมแจกก็ช่วยกดไลค์กันเยอะๆนะขอบคุณนะครับผมสองแสน sub ด้วยแล้วกันโอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็ทำการมาซื้อร้าน Choco Store นั่นเองนะครับผมนี่แหละคือเพจที่ค่อนข้างที่จะส่งไวและปลอดภัยด้วยนะครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เนาะวันนี้ผมก็จะมาทดสอบระบบใหม่ของ King Piece เนี่ยนะครับว่าเฮ้ย game pass ใหม่กิฟอย่างนี้มีร้านเปิดโอเคคุ้มเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับเขาก็น่าจะมีด้านของพวกนี่ไงของฟรีนะครับผมมีการแจกด้วยผลมังกร King Piece นะครับผมแล้วก็ฮาคิราชันด้วยเช่นกันนะครับผมนะโอเคนะครับผมใครอยากจะได้ก็ตามนี้เลยนะครับผมหนึ่งกดไลค์เพจ Choco Store นี่นะครับผมสองนะครับอ่าทำการแชร์เนาะเกี่ยวกับกลุ่มของ Roblox นั่นเองนะครับผมสองกลุ่มนั่นเองนะครับแท็กเพื่อนสองคนนะครับผมแล้วก็โพสต์หลักฐานใต้ล่างคลิปนี้นะครับตามนี้เลยนะครับใครอยากมาทำก็มาทำกันได้นั่นเองนะครับผมเอาล่ะคนดูครับเดี๋ยวเรามาดู rate กันดีกว่านะครับ rate ของผลปีศาจเนี่ยนะครับผมตามนี้เลยนะคนดูครับก็บริการกดผล King Piece เนี่ยนะครับนี่เลยนะครับผมก็คุ้มมากๆเลยไหนขอดูผลมังกรนี่กี่บาทเฮ้ยผลมังกรสี่ร้อยเจ็ดบาทนะครับผมก็ถือว่าคุ้มอยู่พอสมควรเลยนะเนี่ยนะครับโอเคนะครับผมก็ตามนี้นะครับผลต่างๆเนาะผมจะซื้อผลอะไรผลไอ้นับเก้าสิบสี่บาทโอ้โหวันนี้ผมก็ต้องทำการซื้อผลเก้าสิบสี่บาทนะครับท่านผู้ชมโอเคได้เลยนะครับผมซื้อผลเก้าสิบสี่บาทแล้วก็เดี๋ยวขอดูก่อนคือ rate มีเยอะมากนะครับผมมีด้านของ game pass ไหมอ่าด้านของดาบมีหรือเปล่านะครับเออผมอยากได้ดาบให้คนดูอ๋อไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าละกันนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ดาบก็คอมเมนต์บอกพี่ได้เลยละกันนะวันนี้ผมก็ซื้อเป็นผลน้ำแข็งดีกว่านะครับโอเคมาเดี๋ยวทักเพจกันดีกว่านะครับโอเคเข้ามากดไลค์เพจเลยนะครับทำการส่งข้อความเฮ้ยผมเพิ่งเพิ่งครั้งแรกเลยเหรอโอเคดีครับผมอ่า ขอซื้อนะครับขอซื้อ ซื้อผล อ่าน้ำแข็ง น้ำแข็งครับ น้ำแข็ง ครับผม อ่าเก้าสิบสี่บาท ใช่ไหม โอเคตามนี้นะครับเดี๋ยวเราก็รอนะครับผมให้ทางแอดเนี่ยนะครับผมทักผมมาก่อนเนาะคนดูโอเคนะครับเขาว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับผม อืมแต่ตรงนี้มันเก้าสิบสี่บาทเนาะ แต่เขาบอกราคาว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับ โอเคได้เลยนะครับผม ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องตังค์เพราะพี่แม่งโคตรสายเปย์แล้วก็คลิปพรุ่งนี้นะครับผมก็เปย์คนดูไปนะครับฉลอง สองแสน เค เนาะ สามผลปีศาจเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรารอเลยดีกว่านะครับ อ่า ขอเบอร์วอ เบอร์วอครับ โอเค อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเรารอแอดมินเขาตอบกันนะ นี่เลย นะครับผมอ๋อนี่ rate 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 ใหม่ rate ใหม่นะครับ rate ใหม่อันนั้นเขาน่าจะแปะผิดนะครับอันนี้คือ rate ใหม่นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวคนละเกมกันพี่ไม่ใช่ อ่าของ King Peach ครับ King Peach ครับ ไม่ใช่บล็อก บล็อก <laughs> โอ้เขาน่าจะงงนะครับเพราะว่ามีแต่คนซื้อจากบอกฟุตใช่ไหม ของ King Peach ครับผม ของ King Peach ครับของ King Peach ครับ เก้าสิบบาทเก้าสิบบาท บาทใช่ไหม โอเคนะครับเดี๋ยวรอแอดมินเขาตอบแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมนี่ส่งมาแล้ว นะครับเขาดูผิดนะคนดูครับ เราซื้อของ King Peach นะครับผมนี่เลย ตามนี้โอเคผมซื้อผลน้ำแข็งนะครับผม เก้าสิบสี่บาทนะครับ โอเคนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเข้าใน wallet นะครับแล้วก็ทำการโอนเบอร์ตามที่เขาบอกเลยนะ ศูนย์เก้านะครับผมนะศูนย์ เก้า หกเก้าเอ่อหนึ่งห้าสี่ สองสี่ห้าโอเคเรียบร้อยนะครับ เก้าสิบสี่บาทนะครับโอเค โอนไปเลยนะครับผมนี่ Choco Stone นะครับ เรียบร้อยแล้วบันทึกด้วยนะครับบันทึกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคทำการส่งสลิปเลยดีกว่า โอเคนะครับผมผมก็ทำการส่งสลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนดูนี่เลยนะครับผมเอาละนะครับผมตามนี้นะครับให้เราทำการเข้าลิงก์เนาะเขาจะให้เราเข้าลิงก์เลยนั่นเองนะครับผมให้ทุกคนอยู่ในโลกเก่านะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วนะครับเข้ามาละเข้ามาละ เอาละเข้ามาแล้วครับผมนี่เลย ไหนขอดูดิตอนที่เขากิฟผลจะเป็นยังไงผมว่าครั้งแรกนะทุกครั้งผมเนี่ยทำการซื้อให้คนอื่นเนี่ยคนดูวันนี้เราตอบแทนให้ตัวเองเลยดีกว่านะครับผม นี่รอเลยนะครับ เราเขาส่งมา ไหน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  อยากสัมผัสผลน้ำแข็งแล้วเขาบอกว่า patch นี้นี่ผลน้ำแข็งก็ถือว่าเฟี้ยวเลยนะ ถือว่าโกงเลยนะครับผมถือว่าเฟี้ยวเลยแหละใช่ครับ เรียบร้อยนี่ไง โอ้โห โอเคได้ผลแล้ว โอเค เราต้องพิมพ์บอกชื่อในเกมด้วยนะครับตอนเราซื้อเสร็จ อ่าฮ่า คนดูครับผมได้แล้วผลไอนะครับหลังจากนี้ผมจะได้รีวิวครบๆโอ้โหเท่เกินนี่นะครับ โอ้โหโคตรโกงเลยอะ อ่ะ ผมรู้ combo แล้วคนดู skill V แล้วก็ X แล้วก็ C นะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ แข็งหมดแล้วก็ทำการ skill X แล้วก็ C ได้นะครับ อ่ะก็ประมาณนั้นแหละคนดูครับการ combo <laughs> เรียบร้อยได้ผลแล้วนะครับ easy มากระบบใหม่โคตรดีนะครับผมโอเคโอ้ป่ะเดี๋ยวเราทำการไปดูที่เพจกันดีกว่านะครับผม เอาล่ะคนดูครับผมก็ทำการคุยกับเขาเนาะนี่นะครับผมนี่นี่นี่เห็นปะเราต้องบอกชื่อเกมด้วยนะครับผมก็KINGNONKD โอเคใช่ครับเขาว่าส่งของนะครับผมรีวิวเพจโอเคกดได้เลยนะครับกดไปเลยครับรีวิวเพจให้เขาหน่อย อ่า ส่ง ส่งเร็ว โอ้ยแป๊บหนึ่งบั๊กนะครับส่งเร็วมากครับผมโอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับร้านช็อกโก้สโตร์นะครับผมใครสนใจนะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยละกันนะครับเป็นระบบใหม่นะครับดีมากเลยละกันนะครับผมอย่าลืมมาบวกหนึ่งให้เพจด้วยและอย่าลืมมาทำกิจกรรมแจกของฟรีกันด้วยละกันนะครับผมแจกผลมังกรแล้วก็ฮาคิราชันฟรีๆนะครับวิธีการได้ฮาคิราชันฟรีก็มาทำกันได้เลยนะครับผมตรงนี้นะและอีกอย่างหนึ่งเลยแล้วแต่ดวงคนดูนะส่วนคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายผม see you ครับคนดู